สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑามาศ บุญพันธ์นะคะ เป็นนิสิตจากคณะพยาบาลค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโภชนาการสำหรับการตั้งครรภ์ค่ะ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญต่อคุณแม่มากค่ะ เพราะว่าคุณแม่รับประทานอาหารในแต่ละวัน มันอาจจะไม่เพียงพอต่อสุขภาพของตัวเอง และยังส่งผลต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของลูกในครรภ์ด้วยค่ะ ร่างกายของแม่ต้องการใช้พลังงานและสารอาหารมากกว่าปกติ เพื่อใช้ในการสร้างอวัยวะต่างๆของทารก โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ค่ะ ร่างกายจะต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นประมาณวันละ 300 กิโลแคลอรี่ค่ะ ดังนั้นการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อให้ลูกในครรภ์เติบโตแข็งแรงและลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูสารอาหารหลักๆที่คุณแม่ควรได้รับกันค่ะ โปรตีนนะคะเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์กล้ามเนื้อและอวัยวะของลูกน้อยค่ะ แนะนำให้รับประทานเป็นเนื้อปลาค่ะ ไข่ เต้าหู้ และนมเป็นประจำค่ะ ต่อมานะคะเป็นธาตุเหล็กค่ะ ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ สามารถได้รับจากตับ ไข่แดง ผักใบเขียวเข้มค่ะ และถั่วชนิดต่างๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นโฟเลตหรือกรดโฟลิกค่ะสำคัญมากในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะช่วยป้องกันความพิการของสมองและไขสันหลังในทารกค่ะ แหล่งอาหารที่มีโฟเลตสูงนะคะ เช่นคะน้า ข้าวโพด และอะโวคาโดค่ะ ในส่วนของแคลเซียมนะคะ จะสร้างกระดูกและฟันของลูกค่ะ และลดภาวะกระดูกพรุนในแม่ค่ะ พบในนม โยเกิร์ต และปลาตัวเล็กที่สามารถกินได้ทั้งกระดูกค่ะ ต่อมาเป็นไอโอดีนค่ะ มีบทบาทต่อการพัฒนาสมองของทารกค่ะ แนะนำให้ใช้เกลือแทนไอโอดีนค่ะ และรับประทานอาหารประเภททะเลในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ วิตามินซีนะคะ ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก และเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ พบได้ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ เช่น ส้ม ฝรั่ง และมะละกอค่ะ แม้อาหารมากมายเหล่านี้จะมีประโยชน์นะคะ แต่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ควรระมัดระวังในอาหารบางชนิดค่ะ ที่อาจจะส่งผลอันตรายต่อลูกในครรภ์ได้ค่ะ เช่นนะคะ และอาหารรสเค็มหรือรสจัด เช่น ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม หรืออาหารแปรรูป เพราะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงค่ะ และเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ อาหารดิบ หรือสุกๆดิบๆค่ะ เช่น ปลาดิบ ไข่ดิบ อาจจะมีเชื้อโรคที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เครื่องดื่มที่เป็นคาเฟอีนมากเกินไปค่ะ เช่น กาแฟหรือชาเข้มๆค่ะ ควร จำกัดปริมาณไม่เกินวันละ1แก้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอลกอฮอล์ เพราะว่าส่งผลต่อการพัฒนาสมองของทารกโดยตรงค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ หนูมีตัวอย่างเมนูที่รับประทานอาหารง่ายและครบคุณค่ามาฝากค่ะ มื้อแรกของวันนะคะ แนะนำเป็นข้าวต้มปลาหรือข้าวกล้องกับไข่ต้ม1ฟองค่ะ พร้อมนมจืด1แก้ว มื้อกลางวันนะคะ ก็แนะนำเป็นข้าวกล้องกับ ผัดผักรวมกุ้งสดค่ะ และผลไม้ เช่น ฝรั่งหรือส้มค่ะ มื้อเย็นนะคะ แนะนำเป็นแกงเลียงผักรวมค่ะ กับข้าวกล้อง หรือสลัดผักกับเนื้อสัตว์ไม่ติดมันค่ะ ของว่างนะคะ แนะนำเป็น นมถั่วเหลือง ถั่วอบไม่เค็ม หรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ สรุปนะคะ การดูแลโภชนาการในช่วงตั้งครรภ์เป็นเรื่องสำคัญมาก คุณแม่ควรได้รับสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ เน้นโปรตีน ผัก ผลไม้ และดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารดิบ ของมัน ของหวาน และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ และอย่าลืมไปพบแพทย์หรือโภชนากร อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อปรับอาหารให้เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และองค์กรอนามัยของโลกค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ หนูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณรับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ